สวัสดีครับ วันนี้มาขอรีวิวมีด แคมป์เดินป่าสักเล่มนะครับ <coughs> ฝักไข่เด็กครับ ไข่เด็กสีดำแล้วก็มี คลิป ร้อยเข็มขัดเรียบร้อย นะครับ <coughs> ด้ามประกบครับ <coughs> ซองแน่นหนานะครับแน่นปึ๊กครับ ไม่มีหลวมไม่มีหลุดไม่มีคลอนครับ ย้ำตาไก่ ให้อย่างดีนะครับแข็งแรงมั่นคง นะครับ ฟิตมากครับ <coughs> มีดทรงมีดแคมป์นะครับ ดูชัดๆครับ ตัวนี้ ใบยาว 12 นิ้ว นะครับ12 นิ้ว แล้วก็ ทางสันนะครับทิ้งผิวไฟเอาไว้ นะครับ แล้วก็มีลายผิวจระเข้ นะครับเป็นหลุมๆนะครับ ส่วนด้านคมนะครับด้านคม ขัดเงานะครับเงาหมอกนะครับ <coughs> ไม่ถึงกับเงากระจกนะครับเงาหมอก นะครับ เงาก็ประมาณนี้ครับ สัน5 มิลครึ่ง นะครับกว้างสุด2 นิ้วครึ่ง นะครับ2 นิ้ว4 หุน นะครับ ด้ามพยุงนะครับ แล้วก็หมุดทองเหลือง ขนาด5 มิล4 จุด รูร้อยเชือก1 จุด หมุดโมเสกอีกตรงกลาง4 จุดครับ เคลือบเล็กเงางาม รักษาผิวไม้ครับ ดูครับ พยุงลากพยุงนะครับ <coughs> ทีนี้ก็ พามาทดสอบคมมีดนะครับ <coughs> ตัวนี้ชุบบ่อเกลือนะครับ ผ่านกระบวนการชุบบ่อเกลือมาอย่างดีนะครับ โค้งได้ครับ S ได้ครับ โค้งได้ครับ S ได้ครับ ผมประมาณ 80-90% ครับ สบายครับ น้ำหนัก ตัวมีดนะครับน้ำหนักมีด1 กิโลพอดีนะครับ น้ำหนักฝักไข่เด็ก2 ขีดครับ รวมแล้วน้ำหนักรวม1 โล 2 ขีดครับผม ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม